โอเค อยู่กับตระกูลมักมิลันฮะ วันนี้เราอยู่กับพ่อหมอฮะ ไม่มี perk ถ่วงเครื่องเลยนะ ไม่รู้จะโดนยับไปขนาดไหนนะ คิดว่าฆาตกร เอ้ย ฆาตกรเล่นแต่เซอร์เยอะ คิดว่าเซอร์น่าจะเกิด ไม่เครื่องขวามือก็เครื่องซ้ายมือนั่นแหละนะ อ่ะ เม็กนี่เชิงเยอะจังเลยฮะ มีคนปั่นอยู่เลยพี่ เฮ้ย วิ่งไปไหนแล้วเนี่ย ฉีกไปไหนนะฮะ คนนี้ มาเครื่องนี้เลยปะ เจอแล้ว เออ โดนก่อนสักที เชิงเยอะเรา โดนไปอีกสักที เฮ้ย เสร็จไปเครื่องหนึ่งแล้ว ฮัลโหล โอเค ห้อยไป ทุบประตูตรงนี้นิดนึงนะครับ จุดจุกตรงเนี้ย เช็คกันรัวๆเลย เช็คก่อนไป เอาเดินติด บนนี้ดูไว้ ดูไว้ ไม่โดน ไม่รู้มีคนไปช่วยหรือเปล่า วนลูปนี้จริงเหรอ โอ้ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น อื้อหือ ซักแผลปะ ตรงนี้น่าจะมีคนรอปั่นต่อปะ เพราะสังเกตว่ามันจะเสร็จแล้วนะ ไม่มี กระทืบเครื่องก่อน น่าจะไปอยู่ฝั่งหนูแล้วนะ นู่นเลยฮะ เห็น Doctor ขึ้นเลย เอ้ย แบตไม่เหลือน้อยเลยตอนนี้ เมคก่อนหนึ่งแผล โอ้ ปั่นกันไวเกิน หมดดีเดี๋ยวไว้ เออ อีกแผลหนึ่งไอ้ตัวนี้เปรี้ยว ไอ้ตัวนี้เปรี้ยวจริงๆ อืม สักก่อน ถ้ามีเปิร์กระทืบเครื่องแรงมาก็จะดีมากนะ โอเค ก็จะได้โซนเครื่องนี้ไปก่อนนะครับ มาปั่นซ้ำไปเหอะ เหมือนจะมีคนมา หืม ยังไงฮะ มีคนจะไปช่วยครับ เมก โอ้อยู่ตรงนี้สามคนเลย อยู่ตรงนี้สามคนเลย ใจเย็นเพื่อน ดักฮะ เออ ลงไปก่อน อย่างไวเลยฮะ สามเครื่อง คนนี้เขาเอาไฟฉายสองหน้าเราไง ประเด็น โอ้ อยู่ตรงนี้เพียบเลย เฮ้ย ไวเกิน ว่าแล้วทำไมมีเสียงแวบๆ มีรอยเลือด เฮ้ย หลงรอย หลงรอยเลือดเฉย แต่เครื่องนี้ไม่ได้แล้ว เออ ไปแผลหนึ่งปะ ปั่นไรเบอร์นั้นนะเพื่อน ไม่ได้ฮะ เครื่องนี้ต้องเอาซะหน่อย ยัดไม้ไป ลุงบินทำไมทำงั้นนะ ใจเย็นลุง เอาคนนี้ห้อยก่อนนะลุง อย่างไว มีคนกรี๊ดอยู่แถวนี้ ไปไหนล่ะครับ ให้ตาย อ่ะ โอเค วิ่งสวนเหรอจาน อือหือสะบัดหน้าจอไม่โดน ลุงจะจุกว่ะ ลุงสักแผงเถอะ เดี๋ยวสองเครื่องแล้วเร็วมาก เออ โดนสักเทง อันนี้ใครทำอะไรอยู่ตรงนี้ ย่อง ย่องทำไมเรา ย่องทำไมเรา ไปไหนละ มาเน่ ห้อยก่อน ต้องห้อยละ นี่เลยที่เดิม ฮุกเดิมเลย เช็คนิดหนึ่ง แล้วชีวิตจะสดใส เพราะเขาเนียนกันเก่งเกิน หวัดดีลุง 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 แก่แล้วพักผ่อนนะลุงนะ โอ้ เสร็จแล้ว โอเค ออกไหนอะ ต้องไปช่วยนะ นั่นไง เออ ลุง ลุง อ่ะ เอาลุงไปห้อยก่อน เขาไปช่วยคนนู้นต่อนะ ไปช่วยลุงบินคนนู้นต่อ นั่นไง ไว ไวจัด แล้วเขาก็จะมาช่วยคนนี้ต่อ แน่นอน แต่เราก็จะไล่ไง ลากออกมาไกลอย่างนี้ ลากออกมาให้เพื่อนช่วยแน่เลย วิ่งกลับปะ เขาอยู่นี่นะ เห็นอยู่ อื้อหือ ช่วยกันรัวๆเลยครับ มีเสียงรถนิดนึงนะ โอ้ อยู่นี่มั้ง อยู่ไหนเท่านั้นเอง โอ้ แอบอยู่มุมเลย หวัดดีลุง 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 ป่ะ เหลือเครื่องเดียวไวเกิน ลงห้องวีไป จริงๆ ข้างนอกก็ได้มั้งนะ ไม่ต้องลงหรอกห้องวี ไวเกิน อยู่นู่นนะฮะ อย่างไว มีคนหนึ่งที่คอยช่วยเพื่อนอยู่ ไวไปไหน น่าจะอยู่ด้วยกันนะครับ สายเนียนอีสปอร์ตเมกเหรอ ใช่เลยเมก ชัดเลย ถึงไหม ไม่ทัน เมกวนฮะ สปรินต์หรือเปล่าวิ่งไวมาก เออ หนึ่งแผลไปก่อนปะ ชอบวนเหรอเรา จะเล่นจุดเดิมด้วยย่อง มีย่องฮะ ยังไงแผ่นไม้แผ่นนี้ต้องเอาออกจริงนะ บัดดีเม็กสักแผงเถอะ สักแผงนึงเถอะ จริงๆ จัดการ ตรงนี้ยัง ต้องเหยียบทิ้งก่อนฮะ ไม้ไม่ไหวจริงๆ คานไปไหนละเม็กมา ฮุกนี้เป็นยังไงฮะ ไอ้ที่ห้อยอันนี้เนี่ย คือ ไปไหนแล้ว เช็คกัน อยู่แถวนี้มีไหม ไม่มีเลย เว้ย ไปเนียนปั่นไฟตรงไหนวะนะ เอาเอา เมาแมปอีกเวรกรรม เขาต้องมาช่วยกันนะ เจอแล้วฮะ สวัสดีลุง จะได้เปิดประตูไหม โอเค เราต้องบีบให้เขาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ไปไหนละลุง เราตีไม่โดน ไอ้บ้าเอ้ย ขอสักทีหนึ่งเถอะลุง แล้วก็ร่วงไป นะ มีช่วงที่ตัดออกไปเพราะว่าเสียง เสียงคนเข้านะครับ เสียงคนเสียงอะไรก็ไม่รู้ นะ ขัดขวางเหลือเกินเวลาอัดคลิป ไป ห้อย เรียบร้อย เอ้ย ช็อตไป ช็อตไป อืม ได้แต้มไหมเนี่ย ข้ามสิ่งกีดขวาง ไม่ได้ <laughs> ไปดูแต้มกันนะว่าได้เท่าไหร่ ได้มา สองหมื่นเก้าพัน เลยนะ โอ้ย ไม่ธรรมดา แต้มอย่างเยอะ